รถไฟเป็นระบบขนส่งมวลชนซึ่งถูกประดิษฐ์คิดค้นขึ้นที่สหราชอาณาจักร และมีใช้ในอังกฤษเป็นประเทศแรก ซึ่งคนไทยได้เห็นรถไฟครั้งแรกในปีพ.ศ. 2398 ซึ่งสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักรได้ทรงจัดส่งรถไฟจำลองเข้ามาถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ต่อมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 การล่าอาณานิคมของอังกฤษและฝรั่งเศสได้แผ่ขยายมาถึงบริเวณแหลมอินโดจีน พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการคมนาคมทางด้านรถไฟ เพราะการใช้แต่ทางเกวียนและแม่น้ำลำคลองนั้นไม่เพียงพอแก่การบำรุงรักษาพระราชอาณาเขต ราษฎรที่อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงอาจมีจิตใจโน้มเอียงไปทางประเทศใกล้เคียง จึงเห็นว่าควรสร้างทางรถไฟขึ้นในประเทศเพื่อสามารถเดินทางไปติดต่อกับมณฑลที่ติดต่อกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก่อน และเพื่อความสะดวกแก่การปกครองตรวจตราป้องกันการรุกรานเป็นการเปิดภูมิประเทศให้ประชาชนพลเมืองเข้าบุกเบิกพื้นที่รกร้างว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ และจะเป็นเส้นทางให้สามารถขนส่งผู้โดยสารและสินค้าไปมาถึงกันได้ง่ายยิ่งขึ้น ดังนั้นในปีพ.ศ. 2430 รัชกาลที่ 5 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เซอร์แอนดรูว์คลาร์กและบริษัทปันชาร์กแม็กทักการ์ดโรเทอร์ ดำเนินการสำรวจเพื่อสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพมหานคร ไปถึงนครราชสีมาและมีทางแยกตั้งแต่เมืองลพบุรีไปจนถึงเชียงใหม่1สายและจากเมืองอุตรดิตถ์ถึงตำบลท่าเดือริมฝั่งแม่น้ำโขงอีก1สาย และจากเมืองเชียงใหม่ไปยังเชียงรายถึงเชียงแสนหลวงอีก1สาย โดยทำการสำรวจให้แล้วเสร็จเป็นตอนๆรวม8ตอน ในราคาค่าจ้างโดยเฉลี่ยไม่เกิน 24,500 บาทต่อกิโลเมตร และในเดือนตุลาคมพ.ศ. 2433 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สถาปนากรมรถไฟขึ้นเป็นครั้งแรกในสังกัดกระทรวงโยธาธิการและทรงพระราชทานพระบรมราชานุมัติให้กระทรวงโยธาธิการว่าจ้างมิสเตอร์จีมูเล่แคมเบลสร้างทางรถไฟหลวงจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาเป็นสายแรก เป็นทางขนาดกว้าง 1.435 เมตรและได้เสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชพิธีเริ่มการสร้างทางรถไฟณบริเวณย่านสถานีกรุงเทพ หรือหัวลำโพงในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พ.ศ.
2434 จากนั้นในวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2439 พระองค์ได้เสด็จทรงเปิดการเดินรถไฟเส้นทางรถไฟสายแรกของสยาม คือสายกรุงเทพ นครราชสีมา กรมรถไฟจึงถือเอาวันที่ 26 มีนาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากิจการรถไฟไทย จนถึงปัจจุบัน ต่อมาในวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2494 มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจประเภทสาธารณูปโภค สังกัดกระทรวงคมนาคม และให้มีการโอนกิจการทรัพย์สิน หนี้สิน สิทธิหน้าที่ต่างๆ รวมไปถึงข้าราชการพลเรือน รัฐพาณิชย์ ลูกจ้าง และสายงานทั้งหมดของกรมรถไฟไปอยู่ในการดำเนินงานของการรถไฟแห่งประเทศไทย